มักคักมักคักมักคัก
มาคักพี่น้อง
งวดก่อนที่ว่างวด38มันก็เข้าเนาะสูตรก็คือ38เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ38เลย
ค่ะ
38ตรงๆเลย38 37 38 2คู่
ค่ะ
นั่นแหละครับผมก็หมานครับอยู่ตัวนี้เพราะว่ามักแห้งนะครับงวดนี้กับมันหมานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ16ธันวา
โตใดค่ะ
91 บน91เน้นๆ91ข้างล่าง96
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขายดี มันหันก็ถือ70,000
ผู้ใดเจ้าใด
ของเจ้าแม่งวดก้อนนี่แม่
โอ้งวดก่อน38เข้า
มัน 38แม่แล้วถือเท่าใดก็70,000บ่ฮะเท่าใดก็
3883
78,000แล้ว
78,000นี่
คือเท่าใดก็
78,000 เท่าใดก็
ปาด
ถือเท่าใดก็
78,000แต่ว่างวดนี้มันงวดว่างหันมันพลาดเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
จัดแม่
แม่บอกมาเอาขวดใหญ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เออบ่ทันไปตลาดอยู่
มันไปตลาด
แม่นเจ้าเบิ่งกันที่น่ะ
ค่ะ
กำลังสิไป
อ้อ งวดที่แล้ว
แม่อีไปเก็บเอาดอกไม้
ซื้อว่าจะได้นี่
ไปทักมาเอาไปเบิดซ้ำ
ฮะเก็บดอกไม้
เก็บดอกไม้ติ
ร้าน กาแฟพี่น้องโชคโชคมันหมานงวดที่แล้วถึกตัวใดค่ะ
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
ให้เรารอก่อน
เดี๋ยว
อืม
เอาเลขมาให้ก่อน
เพิ่น แน่ไปเอาเลขมาให้ก่อนว่าสั่นพี่น้อง
จดเด้อ
เดี๋ยวพิมพ์รอเด้อท่านผู้ชม
ใจเย็นๆรอ
ใจเย็นๆค่ะ
งวดนี้มั่นใจแห้งอยู่เด้
ฮะ
ฮะ
วันนี้มันใจ
นี่ล่ะของแท้
ครับ
มันใจแห้ง
งวดต้องหันขออภัยผู้นั้นแก้มือให้แก้มือเลย
ค่ะถือมันจะงวดแล้วค่ะ
งวดจะผ่านงวดบางหันเด้
แสดงว่าหลายงวดติดแล้วเด้นี่เนาะ
ชาวบ้านเนี่ย
ฮะ
ก็มีแต่
ชาวเพจชาวบ้านมันบ่ได้อันนั้นเด้อ
บ่ได้ออกซื้อจักเทื่อบ่
บ่ครับผม
นี่เที่ยแรกแม่นบ่ค่ะ
นี่แหละเทื่อแรก
ปกติมีแต่อั่นไทบ้านนี่ย่างมาถาม
เที่ย แม่น
อ๋อแต่ว่างวด38นั่นได้ยินว่าได้หลายบ่ค่ะ
38น่ะโอเคเลยหมานหลายเดี๋ยว้
โอ
ค่ะ
งวดนี้เดี๋ยวสิมาให้
38หมานหลายเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าเดี๋ยวรอก่อนเพิ่นไปเอา
เอามานั่ง
แฟ้มมาแล้วพุ่น
นี่ให้เรานั่งนั่นล่ะ
เปิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
เราสินั่งโต๊ะเล่าดอกเรานั่งโต๊ะเล่าหมองนี้
หมานหลาย
เจ๊เอิ้นหาหมองนั่งรถอ้ายนั่งนั่งนอกอยู่เลยจ้า
นั่งหม้องนี้ล่ะผู้ข่อยสิฟังเขาดอก
เดี๋ยวเพิ่นขอเอาจัก10 นาทีก็พอ
นี่เลย
เอาปากกาเฮาให้เราเขียนเนี่ยเป็นหยังคือเฮาสิไปลอกเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่มเดี๋ยวขอคุยก่อนจ้ะ
บ่เอานี่ละ
เออ
ขอถามก่อนนะใส่อะนะ
เอา
ปากกาพอดีแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณพ่ออีหยังเนาะจ้ะ
พ่อมนตรี
พ่อมนตรี
ครับ
กาดได้ยินว่าแนวทางนี่เป็นสูตรคำนวณมาจ้ะหรือว่าความฝัน
สูตรคำนวณมันสิเข้าว่ามันสูงวดพุ่นล่ะแต่ว่างวดบางหันมันพลาดไปจังหน่อย
อืม
ครับผมปกติก็ได้ประจำเลยแหละ
เคยออกสื่อบ่นี่ค่ะ
เขาจับจาก บ่ได้มีตู่พารวยเพิ่นมาเยี่ยมยามงวดวังหัน
อืมเพิ่นมาแวะซื้อน้ำ
นะครับ มาแวะซื้อน้ำเพิ่นก็เลยสอบถาม
ก็เลยคุยกัน
ค่ะ
แม่น
แต่ปกติก็มีแต่ไทบ้านเลาะอ้อมแอ้มกันนี่มาถามแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม
ที่เกตู่มาถามบ่แม่นหยังเด้ไทบ้านเว้าสู่ฟัง
อ๋อ
แสดงว่าเขาซาตัวนี้
ว่า เขาแม่นคือเมื่อมาตามซา
อ่า
ค่ะ
ทำทาก็เลยทำทามาซื้อน้ำ
อืม
ก็เลยผลตอบรับก็เลยพอโอเคอยู่นะ
แสดงว่าเจตูก็อยากฮู้คือกันว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใด
ก็อยากฮู้ตัวเนาะ แม่นเพราะว่า หัวบ้านท้ายบ้านเนาะไปกินข้าวเพิ่นบอก
บ่มีเมจิกหยังเขียนให้เด้
เดี๋ยวเพิ่น
ค่ะ
อ๋อ
สิลอกเอาดอกค่ะ
เดี๋ยวค่อยรอแต่ว่าปกติเนาะค่ะขอถามสถิติ
ค่ะ
ครับ
สถิติอันเอาใกล้ๆเฮานี่เนาะปี67นี่
ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ถูกมาถูกมาตลอดบ่ค่ะ
พลาดประมาณ2งวดแต่เด้
ปีหนึ่ง
เฉพาะปี 67ก็มาล่าสุดที่งวดที่ผ่านมา
แม่นครับ แม่นงวดว่าหัน คือว่าเลขยากเลยแหละออกยากแห้งเป็นเลขยาก
ปราบเซียน
แต่ว่าอันนี้มันเลขผมมันบ่แม่นฝันผีมาบอกอย่างเดียวมันเป็นเลขสูตรไหม
เป็น
คิดได้ตัวใดก็คือตัวนั้นเลย
สูตรคำนวณนี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ค่ะ
โดนละครับ
อืม
ใส่คิดแต่สูตรเอา เข้ากับมันก็มันเข้าดูอยู่เด้เข้าดูเลยแหละ
สถิติถูกหลายกว่าหลุด
นะครับ แม่นคือหลายก็หลุด
มีจักคู่เนาะค่ะ
เน้นเน้นเน้นเล่นเลย2คู่
อืม
แล้วก็กันอีกจักสองคู่เป็น 4คู่
สองโตหรือ สามโตมีบ่
เท่านี้
แม่น เน้นเน้นเลย2คู่ นะครับ
โอ้สูตรคำนวณเลขหน่อยหางนี่แสดงว่าสุดยอด
สูตรของกัน งวดนี้ผมว่าผมมั่นใจแห้งเด้ผมมั่นใจแห้งนะครับเลขมันสิเข้า
งวดนี้นะคะท่านผู้ชม เข้
ได้ยิน
มันใจ
ามาทั้งปีได้นี่ถือว่าเขามาทั้งปีเลยได้เนี่ยเนาะ
แม่น เพิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวจ้ะงวด38น่ะคือว่าได้คักได้แน่
ค่ะ
ได้หลายอยู่งวด38เลขสูตรเขา38เลย เขาตรงๆเลยเลขสูตร
เป็นตัวตรง
โตตรง
แล้วบัดนี้สูตรนี่
งวดนี้ก็สิโตตรงคือกันแต่ว่าก็สิมีตัวกันพร้อม
โอ้ ค่ะ
ครับตัวตรงกับตัวกันพร้อม
ค่ะ
ส่วนมากสถิติที่ว่าสูตรคำนวณนี่ส่วนมากมันจะอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่าง
ไปทั้งสองเด้
ไปทั้งสองบ่มีแยกให้
บ่มีแยกเด้
เอารวมเลย
แม่นครับมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเลขมันก็แค่สี่หาง
แม่นแต่ว่าส่วนมากเข้าล่างหลายกว่าบน
อ๋อก็ตามสถิติแม่นบ่ค่ะ
ตามสถิติ ครับ
ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลย
ครับผมยังทันอยู่ ขัดหมานก็มา ออกแล้วก็มาถามเลยออกแล้วคำนวณปรับ
ค่ะ
บ่ได้เลียนแบบไผ
เป็นสูตรของเจ้าของเนาะ
เพราะว่ามันเป็น
นั่นเป็นเลขสูตร
ค่ะ
ครับ
มันก็คันเลขออกมาเราก็สามารถเฮ็ดต่องวดได้เลย
เฮ็ดต่องวดได้เลย ครับ
ก็ถือว่าเปิดตัว
แมน
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ครับผม
ที่ทางทีมงานได้มาถ่ายทำนะคะ
ครับ อยากให้ FC ทั้งหลายมันหมานำกันเด้อ
มีเลขวิ่งบ่ค่ะ
เลขวิ่งก็มี
เลขวิ่งงวดนี้ตัวใด
เลขวิ่งตัวเดียวงวดว่าหันกับ6อยู่เด้
ฮะ
งวดว่าหันกับเลขวิ่ง6อยู่
วิ่งหกตัวเดียวบ่
วิ่ง6เพื่อนงวดว่าหันนะ
งวดนี้วิ่งตัวใดเนาะ
งวดนี้มันเป็นตัวเก่าเด้สูตรมันบอกตัวเก่า6คือเก่า
ค่ะ
งานนี้วิ่งหก
วิ่ง6
เอาเขียนวิ่งให้นำแหน่จ้ะ วิ่ง หกเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ
งวดนี้วิ่ง6นะคะงวดที่แล้วให้วิ่ง
ครับ งวดหันสูตรอะงวดว่าหันสูตรอะวิ่งหกแต่ว่าผมเหมือนไปมักเก่า
อ๋อ
มันก็เลยพลาด
แต่ว่าเลขวิ่งเขาอยู่
แมน เนาะ
ทั้งมันสัญจรบ่มันก็เลย
มันมา
บ่ตรงล็อกตรงเป้า
ผมก็ มันกับหลายๆสำนักเขาก็ว่าเลข
ก็บ่เป็นหยัง
ปราบเซียนอยู่เด้คันเลขอันนั้นเนาะคันเลข
อ๋อ สัญจรนี่ส่วนมากสิปราบเซียนเนาะค่ะ
เนี่ย พระเอกเลยก็96
โอ้ตัวพระเอก
กับ 91นี่พระเอกเลย นะ ผู้ใดงบหน่อยก็96 91ก็ได้ ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อจับลอตเตอรี่ไปเด้อ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ.
นี่แหละ
2567 เนาะค่ะ
มันหมาน้ำกันเด้อ
งวดนี้ให้วิ่ง 6 เนาะ งวดที่แล้วก็วิ่ง
ครับผม
6 เข้า 61 งวดนี้วิ่ง
ครับ
6
แต่ว่า งวดบางหันน่ะโอ้ยงวดบางหันพลาดผิดพลาดไปจักหน่อย
งวดนี้มี4คู่บ่ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ตัวเน้นๆกันนี่เลย อันนี้กันไว้ซื้อ
อ๋อ
วิ่งหกพระเอกหก
96 91 จะเป็นตัวเน้น
96 91 ตัวเน้นเลย
แต่ละงวดจะเน้น2 คู่นี้
แมน ครับ91นี้บนเลย
อ๋อ
นี่เน้น
เน้นบน
บนโอ้บน
บนเลย อันนี้ 96นี่เน้นล่าง
อ๋อ
นี่บนเลยนี่สูตรบนเลย
ค่ะ
มีหอดสำหรับคนทุนหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ก็คือ
ตัวกัน09กับ06เนาะ
ตัวเลขบ่หลายตัว
ครับเน้นๆก็สองคู่นี่เลย
สำพอเราถือหลายแล้วเนาะ
ครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเล่นเยอะ
เพราะว่าสูตรคำนวณปกติ
สูตรคำนวณมันได้แค่สองคู่เท่านั้นแหละ
เพราะว่าปกติคันสูตรคำนวณนี่ตามที่ไป
ค่ะ
ตามมา
หลายๆอาจารย์
มันจะหลาย
อ๋อ
มันสิประมาณ18หรือว่า12หางประมาณนี้แต่ว่านี่ของก็มาเห็น
บอ ครับ สองคู่
หน่อย
สองคู่เลย
สองคู่เน้น
แคน
เน้นๆเลย
แล้วก็สองคู่รองก็แค่สี่คู่
ค่ะ
แมนครับผม
ก็เลยบ่ต้องแยกว่า
บ่ต้องแยกเลยนี่
ข้างล่างหรือว่าทางเทิง
งบหน่อยนี่จัดเลย91นี่
อืม
นี่เอ้ครับนี่ครับ
91นี่ไสจ้าจัดไส
นี่
บ่จัดหยังจัดบนให้ล่างจัดข้างลุ่ม
งบหน่อย 91จัดบนนี่ อันนี้ล่าง
เน้น
เน้นล่างนะครับ อันนี้ตัวกันซื้อ
ค่ะ
มีหอดสำหรับ
ส่วนมากคันเน้นมันก็สิมาตัวเน้นเป๊ะเลย
คนงบหน่อย
แมนครับ
น้อยที่สิไปแล่นไปตัวรองมันบ่ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ หมด
ครับ
ก็ อย่าถิ่มตัวรองเนาะ
แมนแมนจะถิ่มคัน พอมีนั่นก็จักหน่อย แต่ว่าคันเน้นสองคู่นี่ผมมั่นใจสองคู่เลยเดี๋ยวนี้
สามตัวมีบ่ค่ะ
มีสามตัวบ่อาจารย์
บ่มีครับ
บ่มีบ่
ผู้ใดมักหยังก็จับใส่เอา
ให้ว่าถือทุกเที่ยวนี่ก็คือถือสองตัวนี่บ่ค่ะ
สองตัวนี่เลยล่ะนี่แหละ
ก็คือเว้าง่ายๆผู้ใดมีหลักร้อยแม่นๆเอามาจับใส่เลย
ครับ เอาจับใส่เลยครับผม
อืม
เพราะว่า
ส่วนมากตัวเลขนี้จะเน้นไปบนหรือล่างจ้ะ
เฮ็ดแต่สอง ได้ทั้งสองแต่ว่าส่วนมากนี่ได้ล่างหลาย ได้ล่างหลายแต่ว่า
แต่ว่าเลขนี่สิระบุไว้เลยเนาะชุดนี้บนชุดนี้ล่างอยู่แล้วใช่ไหม
แม่นครับนี่แหละ91นี่ล่ะเน้นบนเลย อันนี้96นี่เน้นล่าง
แสดงว่าบนหางเดียว ล่างหางเดียวเน้นเน้นแคนแคน
แม่น คันเน้นๆแขนๆเลยนี่
ป๊าด
ครับ
แน่นอนอีหลีพี่น้อง
บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเลย
ค่ะ
ครับผม มันหมานน้ำกัน FC
ขอบคุณค่ะ
กดแชร์กดไลค์ให้
เอา ได้ยินข่าวว่าอั่นแจกสูตรอยู่บ่แม่นบ่
มาโลดครับผู้ใดอยาก
จั่งใด สูตรน้ำสูตรหยัง
น้ำบ่แพงดอกมาโลดเดี๋ยวสิสอนให้จนเป็นพุ่นละแล้วก็พาไปซื้อของงบบ่หลายดอก
ค่ะ
อ๋อ
กำไรดีเด้อน้ำเด้อ
ผู้ใดอยากขายน้ำเนาะ
ครับ ผู้ใดอยากขายน้ำก็ลองแวะมาต้องติดถนนใหญ่ก่อนคันบ่ติดถนนใหญ่บ่ต้องขาย บ่ได้ขาย
ทำเลค่ะมีทำเลดี
ทำเลดีต้องติดถนนใหญ่เท่านั้นนะครับเด้อขาย ชากาแฟนี่เพราะว่าคนรถ 98% มีแต่คนรถซื้อ
เขาเจ้าแล่นผ่านผู้ใดง่วงผู้ใดนี่ก็สิแวะจอดซื้อเนาะ
แม่นแลนผ่าน แม่นครับ
อันดับแรกคือทำเล
ผู้ใดบ่มีอาชีพก็มาลองเฮ็ดน้ำเด้อ ขายน้ำ ครับ
ผู้ใดที่มีบ้านติดถนนใหญ่แล้วก็อยู่ซื่อๆ
แม่น กำลังคือซื้อกำลังอยากเฮ็ดธุรกิจนี่ครับ
อยากหางานทำอยากหารายได้
มาถามสูตรได้
ก็บ่ต้องมาถามสูตรผมไปถามสูตรนั้นก็ได้แต่ว่าคันมากอะผมบ่แพงดอกมาโลด
เสริม
ก็บอกคือเก่า
บอกคือเก่า
อยู่ไสนี่จ้า
อยู่เสลภูมิ101 เส้นเสลภูมิหนองพอก
อ๋อ
บ้านยังจ้ะเนี่ย
บ้านบาก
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 อำเภอเสรภูมิ
อำเภอเสลภูมิตำบลวังหลวง
ตำบลวังหลวงนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
ครับผม
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุน
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเด้อครับเด้อ
ชื่อร้านอะไรคะ
ไอชาพยอมครับเป็นแฟรนไชส์เพิ่น
ชา อ๋อ ชาพยอมนะคะเป็นแฟรนไชส์เนาะ
ครับผม ครับ
จะได้ขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ นะคะที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางนะคะ
ครับผม ครับมันหมาน้ำกันเด้อครับผม
ให้ FC มันมานำกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ